วัดเตย ตำบลบางตะไน อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วัดเตย ตั้งวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ที่ตั้งวัดเดิมอยู่ห่างจากที่ตั้งวัดในปัจจุบันประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ต่อมาชาวบ้านเห็นว่าเหนือจากที่เดิมขึ้นมามีลักษณะดี พื้นที่กว้างขวางและเป็นดงเตยขนาดใหญ่ จึงได้ถากกอเตยและปรับพื้นที่สร้างใหม่ และตั้งชื่อวัดว่าวัดเตย ที่ตั้งของวัดเตยเป็นพื้นที่ราบลุ่ม มีน้ำท่วมขัง จึงได้จัดทำโครงการยกพื้นที่วัดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พร้อมกับปรับถมพื้นที่ใหม่ให้สูงขึ้นประมาณ หนึ่ง เมตร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก็ถูกน้ำท่วมอีกครั้ง ทางวัดจึงได้ปรับถมพื้นที่ให้สูงขึ้นอีก หนึ่ง เมตร และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด น้ำท่วมมาก ทางวัดได้ถมพื้นที่อีกครั้ง ปัจจุบันทางวัดได้จัดสร้างเสนาสนะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก จึงไม่มีน้ำท่วมอีก เพราะได้รับความอุปถัมภ์จากชาวบ้าน โดยเฉพาะนาวาเอกพิเศษทวิน และคุณพิมพ์ใจเมืองเจริญ ได้บริจาคสร้างกุฏิ สร้างหอสวดมนต์ และอุโบสถ วัดเตยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ภายในวัดเตยมีพระประธานประจำอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบ นิ้ว สูง เก้าสิบหก นิ้ว สร้างเมื่อรศ. หนึ่งร้อยสิบเจ็ด พระประธานประจำศาลาการประเรียน เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ขนาดหน้าตักกว้าง ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สูง แปดสิบเอ็ด นิ้ว สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นอกจากนี้ยังมีปูชนียวัตถุอื่นๆ เช่น เจดีย์สององค์ เป็นเจดีย์ศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยา ให้พี่น้องประชาชนได้กราบสักการะบูชา